สวัสดีครับผม
ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ขอบคุณทุกท่าน
รับชมคลิปนะครับผม
ขอบคุณทุกท่าน
ติดตามใหม่กดไลค์
แชร์ให้เรา
ด้วยนะครับผม มาชมอีกตัวเลยครับผม
รองเท้านารีขาวสตูลนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากจากจังหวัดสตูล อันนี้เราได้มาจากป่าของสตูลเลยโดยตรงนะครับผมงานสมบูรณ์ครับผมติดโคลนติดอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่า นายพรานหามา
มาแบบนี้เลยนะครับผมสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมกองใหญ่ๆ
แบบนี้เลยกองใหญ่ ๆ แบบนี้เลย
กองละหกร้อยบาทส่งฟรี กองละหกร้อย
ส่งฟรีเรามาดูหนึ่งกอง
ได้เป็นสิบกว่ายอดเลยครับ แบบนี้เลยเป็นงานกอด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เยอะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้
สิบกว่า
เป็นสิบกว่าสิบ
กอเล็กแบบเนี้ยนะครับผมตรงนี้ ใคร
นะรองเท้านารี
สตูลผมขายถูกมาก
นะครับผมปกติเขา
ขายยอดแบบนี้
เขาขายเป็นกอแบบนี้
กอละสี่
ร้อยเลยนะครับผมแบบ
นี้เราเอาไปปลูกเองเลยเนี่ยครับผมสมบูรณ์มาก ดูเลยครับ สมบูรณ์ดินออกหมดแล้วคือสมบูรณ์มาก
ผมอันนี้ไม้เพิ่งเอามาสดๆเลยนะครับผมแบบ
นี้นะ รองเท้านารีขาวสตูลกองแบบนี้เลย
อยู่ห้าชุดนะครับ
มีอยู่ห้าชุด ชุดละหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเรา
ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า
ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รองเท้านารีขาวสตูลนะครับผมสีอาจจะไม่นี่เพราะว่าเขาเปื้อนโคลนเปื้อนดินมาเพราะว่าช่วงนี้ฝน
ครับผมนายพรานขึ้นไปเก็บ
ตกเนาะตรงนี้เลยรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปนะครับผมงานมาสมบูรณ์หมดเลย รองเท้านารีขาวสตูลนะครับผมวัสดุปลูกกาบมะพร้าวสับเปลือกสนหรือจะเป็นถ่านหินอิฐมอนทุบก็ได้นะครับผมชอบร่มรำไร รูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผมสำหรับรองเท้านารีขาวสตูล
ใครที่สนใจชุดแบบนี้นะครับผมแบบนี้เลย เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด รองเท้านารีขาวสตูลนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อสินค้านะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ เอฟ สินค้าไปทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมพูดจา
พลาดสิ่งใดสิ่ง
ต้องกราบประทานอภัยไว้ ด้วยนะครับผมขอบพระคุณทุกท่าน
เข้ามากดติดตามใหม่นะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไป
ครับสวัสดีครับ